ต้นแบบนี้เขาเรียกต้นอะไร ใครรู้บ้างเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าเรียกต้นอะไร นะ อ่ะ ต้นมันจะใบมันจะยาวๆนะ นะ หาแค่กิน ลุมกันเลยครับ เห็นไหม ใบไม้ก็ชอบกิน หญ้าก็กิน เลี้ยงง่ายมากครับ ดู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 เอาก็แล้วกันครับ นะ จนพุงป่องหมดแล้วเนี่ย อืม ปล่อยเข้าป่าแล้วพุงป่องอ่ะ บางตัวก็ไม่สนใจบางตัวก็ดู นั่น เล็มกันใหญ่เลยครับ นั่นไอฮีโร่เฝ้าอยู่นั่นแหละ นั่น มันคงจะอร่อยนะ แต่ไม่รู้เรียกต้นอะไร